พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมกันบ้างนะคะ ไปเปิดอาชีพแปลกแต่พารวย นั่นก็คืออาชีพการคัดหินกรวดสวยงาม เพื่อส่งประดับสวนทั่วไทยค่ะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านได้ตลอดทั้งปี ที่สำคัญทำเม็ดเงินสะพัดปีละหลายล้านบาทอีกด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับการขุดหินกรวด คัดหินสวยงามนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านโพนสวรรค์หมู่ที่ สิบแปด ตำบลคำเตย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ เป็นอาชีพจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ เนื่องจากว่าชาวบ้านนะคะก็ได้ตรวจสอบพบว่าพื้นที่นาภายในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อขุดลงไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยก็จะเป็นดินปนหินกรวดที่มีสีสันสวยงามค่ะคุณผู้ชมก็มีสีขาวด้วย แตกต่างจากที่อื่น จึงคิดว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ก็เลยตัดสินใจ ลงไปเลยค่ะ ไปขุดหินกรวดนะคะ แล้วก็นำมาลองคัดแยกออกจากดิน ด้วยการนำน้ำมาฉีดคัดแยกนะ เพื่อให้เหลือแต่หินกรวด จะมีการพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ตลอดทั้งปีอย่างเช่นปัจจุบันนี้แหละค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการคัดหินกันสักหน่อยนะ คุณบุตรศรีบอดดีนะคะ เป็นชาวบ้านที่ชำนาญในอาชีพนี้เนี่ย ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจะเริ่มจากการแยกขนาดนะ โดยมีการกำหนดตามเบอร์ ตั้งแต่เบอร์ที่หนึ่งถึงเบอร์ที่ห้า แล้วก็จะเน้นหินสีขาวทั้งหมด ส่วนหินหลากสีเนี่ยก็เอาแยกไว้ต่างหากก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาบรรจุใส่ถุงถุงละประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัม แล้วก็เอาไปขายในราคาส่งค่ะ ถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะ และหินขนาดเม็ดเล็กๆเนี่ยที่คัดออกมาจากเบอร์ หนึ่งถึงห้า ก็จะนำไปทำเป็นหินแกลบอ่าหรือว่าหินจัดสวนเนี่ย คือถ้าหินจัดสวนเนี่ยเขาก็จะเอาไปวางขายได้อีกราคาหนึ่งค่ะ ส่วนคนที่มารับจ้างคัดหินสวยงามนะคะ ก็จะแบ่งตามหน้าที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่คัดแยกหิน คัดแยกสี คัดแยกขนาดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็คัดใส่ในตะกร้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งตะกร้าหนึ่งใบค่ะ ก็จะมีน้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัม เขาก็ได้ค่าจ้างเป็นค่าเหนื่อยนะ ในราคาตะกร้าละ ห้า บาท นี่ล่ะคุณผู้ชม ใครว่างงานอยู่นะ ก็เป็นการสร้างอาชีพให้กับพวกเขาทำให้มีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อคน ตามความขยันค่ะ ถ้าคัดมากหลายตะกร้าหน่อยก็เอา ห้า คูณไป เพราะตะกร้า ห้า บาทนะคะ ก็ได้หลายบาทค่ะ ในส่วนของคนรับซื้อหินสวยงามเนี่ยก็จะมารับซื้อถึงที่นะ เพื่อนำไปขายต่อด้วย เขาเอาไปขายต่อในราคาถุงละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเขาจะได้กำไรหนึ่งเท่าตัวนะสำหรับคนที่เอาไปขายต่อ ก็สามารถสร้างรายได้เดือนละเป็นแสน คุณผู้ชมค่ะ อาชีพนี้ไม่ธรรมดานะทำเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ปีละหลายล้านบาทกันเลยทีเดียว สำหรับอาชีพการขุดหินกรวดขายนี้นะคะการขุดหินกรวดนี่นะชาวบ้านก็ยืนว่ายืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติค่ะเมื่อขุดหินมาคัดแยกขายก็จะปรับพื้นที่เป็นที่นาทำนาได้ตามปกติค่ะถือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านได้ดีพอสมควรค่ะสำคัญที่สุดในช่วงหน้าแล้งค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นเพราะว่ามีอาชีพรับจ้างคัดแยกหินสวยงามสร้างรายได้เข้ากระเป๋าทุกวันเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ